วิธีโพสต์วิดีโอในคลิป Reels ทำอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อที่วงสีแดงไว้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้ว ให้เราถ่ายวิดีโอหรือว่าเลือกวิดีโอที่อยู่ในอัลบั้มของเรา ถ้าวิดีโอของเรามีขนาด 1:1 อย่างที่เห็นในคลิปนี้นะคะ กดตรงรูปกรรไกรแก้ไขคลิปค่ะ จากนั้นไปที่หัวข้อครอบตัดค่ะ ที่วงแดงไว้ จากนั้นใช้มือซูมขยาย ให้วิดีโอเรานั้นเต็มขอบ ขยับซ้ายขวาไปมาให้วิดีโอเราพอดีกับขอบ เสร็จแล้วให้กดลูกศรกลับไปค่ะ รอให้ระบบประมวลผล จากนั้นกดใส่เพลงค่ะ แล้วปิดเสียงต้นฉบับค่ะ หรือว่าจะเปิดนิดนึงก็ได้ค่ะ จากนั้นกดไปที่เพิ่มเพลงค่ะ แล้วเลือกเพลงที่เราชอบได้เลย กดเล่นเพลงฟังดูก่อนค่ะว่าชอบไหม จากนั้นกดเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดเรียบร้อยด้านบนขวามือค่ะ แล้วให้กดถัดไปด้านล่างสุดขวามือค่ะ ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ ให้คุณเขียนคำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอนั้น หรือใส่แฮชแท็กอย่างเดียวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเขียนคำอธิบายสั้นๆ แล้วใส่แฮชแท็กต่อท้ายก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิดีโอนี้จะเห็นเป็นดอกไม้คุณนายตื่นสายกับเจ้าแมวเหมียว ก็ใส่คุณนายตื่นสายและแมวเหมียวเป็นแฮชแท็กก็ได้ค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นภาษาอังกฤษไปด้วยก็ได้ คนต่างประเทศจะได้เห็นคลิปเราด้วยส่วนการแชร์เราจะแชร์เป็นสาธารณะหรือเฉพาะเพื่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นกดแชร์คลิปค่ะ ตรงหน้าฟีด Facebook เราก็จะขึ้นว่ากำลัง upload คลิป Reels ค่ะ upload คลิปเสร็จแล้วเปิดดูคลิปค่ะ ค่ะ วิธีการอัปโหลดคลิปใน Reels ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ไหนใครยังไม่ลองเข้าไปเล่นก็ลองเข้าไปเล่นดูนะคะ เวอร์ชั่นนี้เพิ่งมาใหม่ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ